ต้องบอกว่าโนจิโกะที่เปิดตัวมาในตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ในอนิเมะวันพีซเนี่ยทั้งสวยทั้งหุ่นเสียเลยนะครับก็ต้องขอสวัสดีเหล่าแฟนคลับวันพีซด้วยนะครับก็ในฉากหนึ่งของในตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ในอนิเมะวันพีซตอนล่าสุดนะครับเราจะได้เห็นการประกาศไปทั่วโลกของเวก้าพังใช่ป่ะหรือว่าการแฉโลกใบนี้ของเวก้าพังที่เราพูดถึงนั่นแหละมันก็จะมีฉากที่หมู่บ้านโคโคยาชิเนี่ยเขาก็ได้ฟังเกี่ยวกับการแถลงการครั้งนี้ด้วยและเราจะได้เห็นทั้งคุณเกนนะครับก็ตั้งตาฟังอยู่รวมถึงโนจิโกะที่ผ่าน time skip มาด้วยนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าทั้งสวยทั้งหุ่นเสียมากๆนะครับสำหรับโนจิโกะแต่ต้องบอกว่าเขาไม่ได้ฟังคำแถลงของเวก้าพังจนจบนะเขาให้คุณเกนเนี่ยไปเล่าให้เขาฟังที่หลังเพราะว่าเขาจะไปดูสวนส้มนะครับแล้วก็คิดว่าถ้านามิเห็นพี่สาวบุญธรรมอยู่ในลุคนี้เนี่ยจะต้องตกใจมากแน่นอนเพราะว่าสวยไม่แพ้กันเลยนะครับส่วนใหญ่โนจิโกะก็จะเห็นนามิอยู่ฝั่งเดียวใช่ปะเพราะว่าก็จะติดตามข่าวนะครับแต่ถ้านามิได้มาเห็นลุคของโนจิโกะในรอบนี้เนี่ยก็อาจจะมีตะลึงกันบ้างนะครับส่วนใครที่คิดว่าโนจิโกะเนี่ยคือหลังผ่าน time skip เนี่ยก็เปิดตัวมาหลายรอบแล้วก็เข้าใจอยู่นะครับมันเปิดตัวมาในมังงะใช่ปะก็จะมีทั้งตอนที่หกร้อยยี่สิบเก้านะครับแล้วก็ในตอนที่แปดร้อยสิบสองนะครับที่เปิดตัวมาในหน้าปกเนาะ